สวัสดีค่ะ ป้าแพรช่องวิถีภูไท channel ค่ะ ป้าแพรยินดีต้อนรับสุผู้สุคนนะคะพี่น้อง ป้าแพรจะพามาเลาะดูรุ่นสองค่ะ รุ่นหนึ่งป้าได้ประมาณนี้แล้วค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวตามไปเบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง 4 โมงแลงแล้วค่ะพี่น้อง แต่ก็ยังฮ้อนอยู่ค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ รุ่นที่สองป้าได้ 1 เดือนแล้วค่ะ 1 เดือนกับมื้อนึงค่ะพี่น้อง เนี่ยได้ประมาณนี้แล้วค่ะ ให้ลำต้นให้พี่น้องเพิ่นดูนำพอเอิ้น สวยงามดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ อีก 2 มื้อก็สิฮอดกำหนดหดค่ะ แต่ทั้งเทิงเพิ่นก็เริ่มเหี่ยวค่ะพี่น้อง เริ่มเหี่ยวเนาะ เดี๋ยวพาคือพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งอ่างนำ ต่อค่ะพี่น้อง ต่อเด้อค่ะ เพราะว่าเนื่องจากว่ารถเที่ยวทางเยอะจ้ะพี่น้อง ก็จะมีเสียงรบกวนเด้อ ก็เลยหยุดไปสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็จะมาถ่ายตรงอ่างให้ดูนะคะ เนี่ย ทำอ่างดียังไงคะพี่น้อง นี่เด้อ นี่ที่เราดูลำต้นก่อนเนาะ เนี่ย ต้นก็จะประมาณนี้ละค่ะ เนี่ย ต้นก็จะอุดมสมบูรณ์งามนี่ค่ะพี่น้อง ทำอ่างดียังไง ตรงอ่างนี่ก็จะมีทำอ่าง ตักจากตรงกลางออกไปข้างนอกค่ะ ไปกลบโคลน กลบโคลนแล้วก็กลบเหง้าเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย อ่างเขาก็ใส่ขี้หมู ใส่ปุ๋ยตรงนี้ละค่ะ ทีนี้นะคะ มันก็จะเก็บความชุ่มชื้นได้นาน ตรงร่องเนี่ย ร่องน้ำ แล้วก็น้ำเฮา เอาน้ำเฮาทางร่องครับ <coughs> โอ้ย ขออภัยหลายๆ ค่ะพี่น้อง น้ำเข้าทางร่องนี่ละค่ะ ร่องน้ำ ด้านซ้ายด้านขวาถ่ายให้ดูค่ะ นี่ ยามเฮาหดน้ำแล้วเพิ่นก็สิหา ไอ้ต้นข้าวโพดก็สิหากินลง ฮากเพิ่นก็สิหย่อนลงอ่างค่ะพี่น้อง ทีนี้เพิ่นก็สิไปลงกินปุ๋ย กินปุ๋ยกินน้ำอยู่อ่างค่ะ ทั้งอ่างทั้งร่องนะคะ ต้นเราก็จะแข็งแรง เพราะว่าเฮากลบปุ๋ยไว้ ต้นข้าวโพดเฮากะสิมีปุ๋ยกินตรงเหง้าเลยเนาะค่ะพี่น้อง มันนี่ก็เฮ็ดให้ฮากหลาย ฮากหลาย ฮากดก ฮากยาว ในเมื่อฮากดก ฮากยาว เพิ่นก็สิเลี้ยง เพิ่นไปเลี้ยงลำต้นเพิ่น แต่ทีนี้ต้นก็อุดมสมบูรณ์จ้ะ ตรงอ่างนี่ก็เก็บความชุ่มชื้น เฮ็ดอ่างกะสิดีแบบนี้ค่ะพี่น้อง แต่ละหม่องเพิ่นกะเฮ็ดมีคือเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปพายตามเบิ่งเลยนะคะ เนี่ย กำลังเพิ่นจ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ ใบเพิ่นเรียว ใบกว้าง รุ่นที่หนึ่งป่าจ้ะนั่นน่ะ รุ่นที่สอง ก็ถือว่างามใบอยู่ค่ะพี่น้อง ไอ้ที่ต่ำๆ นี่คือต้นเพิ่นน้อยจ้ะ บางเทื่อเพิ่นก็เม็ดก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็โดนนะจ้ะ กำลังเฮินกำลังงามจ้ะพี่น้อง ต้นเพิ่นก็อวบอวบ ต้นก็เริ่มม่วง เป็นสีม่วงนะคะนี่ ผู้ไทยก็ว่าสีม่วงนี่พี่น้อง ลำต้นมันก็เริ่มม่วงขึ้นมาแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ม่วง ม่วง เขียว เขียว ลำต้นเขียว เขียวเข้ม ใบนี่เป็นหยักรอนผิวนี่ ปลายเรียวสวย ถ้าเกิดว่าเพิ่นไม่สมบูรณ์นะคะพี่น้อง ก้านเพิ่นก็สิ ลำก้านเพิ่นก็สิเป็นแข็งๆ เพิ่นสิไม่ค่อยเป็นหยัก ให้เพิ่นสิเป็นแบบใบสวยไปเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ เรียวหยัก ใบปลายอ่อนช้อย นี่เห็นบ่นี่ ปลายเรียวสวย คุ้นอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง ขุดปุ๋ยอยู่นี่นะ แล้วสวนยางก็มานี่ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิลำบากได้จ้ะพี่น้อง พอปุหมดแล้วนี่ก็เฮาก็ต้องหดน้ำอย่างเดียวค่ะ หดน้ำเสิร์ฟปุ๋ยอย่างเดียวค่ะทีนี้นะ แรกๆ ก็เฮาก็ยะเนี่ยจักหน้อยจะสูงปุต้องเต็ม ต้องเต็มแปลงเต็มเรือไปนำค่ะพี่น้อง ถ่ายตกกลางเว็นก็ฮ้อนพิลึกจ้านี่กะ ตอนนี้เย็นๆ กะบรรยากาศกำลังดีค่ะพี่น้อง เริ่มเป็นสีเขียวแล้วค่ะนี่ รอบหน้าแฮ่งสีเขียวกว่านี้อีกค่ะพี่น้อง พอได้ขี้หมูก็เสิร์ฟขี้หมู พอได้ขี้งัวขี้ควาย ขี้เผลอก็เสิร์ฟได้หมดค่ะพี่น้อง แต่ว่าเสิร์ฟขี้หมูเพิ่นก็จะละลายไวนะคะพี่น้อง เพราะว่าเสิร์ฟขี้งัวขี้ควายเพิ่นก็สินานได้กินแหน่จักหน้อย เสิร์ฟขี้หมูเพิ่นก็ได้กินเลยนะคะพี่น้อง แล้วแต่เพิ่นได้ขี้เผลอจ้ะพี่น้อง ได้ขี้งัวก็เสิร์ฟขี้งัว ขี้ควายขี้หมูได้หมดค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะค่ะ ย่างแฮงก็ไม่ได้จ้ะพี่น้อง ต้องคอยจอบ <laughs> คอยจอบคือเผลอค่ะ ภาษาผู้ไทย ค่อยเดิน ค่อยเดิน ค่อยย่างเนาะ ค่อยย่างค่อยจอบเอาค่ะพี่น้อง โอ้ย ข้าวนี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องเอ้ย ยามเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนากะ เขียว เห็นแบบนี้ก็มีกำลังใจได้ค่ะพี่น้อง แบบเฮาเฮ็ด แบบเฮาเฮ็ดคัก เฮาเฮ็ดแบบ เฮาได้เฮ็ดคักแล้วนะ ผลขึ้นมาแบบนี้เฮาก็แบบภูมิใจนะ เฮาก็หายเมื่อย เห็นแม่นเฮาว่าเฮาขุดมีทัน หรือว่าเฮาบำรุงมีต่อเนื่อง หรือว่าเฮอน้ำมีพอ เฮอปุ๋ยมีพอกะ เพิ่นก็สิแคะแกนเด้จ้ะพี่น้อง จะไม่อุดมสมบูรณ์ ถ้าว่าความสูงเพิ่นเลยเพิ่นมีได้ ความอุดมสมบูรณ์มีเพียงพอเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเพียงแอวก็เป็นดอกแล้วนี่คือแบบ เพิ่นก็สิฟักก็มีสมบูรณ์ค่ะพี่น้อง <laughs> เว้าก็ยังมีติดอ่างพี่น้องเอ้ย อย่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถืออย่าสา คือจะว่าเป็นเอกลักษณ์ของป้าแพเนาะ เพราะว่าเห็นว่าไหลลิดๆๆ นี่ก็คือสิมีแม่นหั้นนะ เว้าไปแน่ติดอ่างไปแน่นะ ถือซะว่าเป็นเอกลักษณ์ป้าแพเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ้ย กำลังเจอคนเว้าติดอ่างแน่เด้อค่ะพี่น้อง นี่เด้อ พาชมเบิ่งสวนยามมื้อแลงนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ มองสีต่ำๆ ก็ได้ค่ะพี่น้อง น้ำหลายเพิ่นก็สีต่ำๆ แน่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าหลังแปลงมันคือแบบก็แต่ไถเพิ่นปั้นให้แล้วค่ะ มันก็มีเสมอดีกว่าโดจ้ะ ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ อ้าว เดี๋ยวป้าก็สิค่อยถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนเฮาก็ขออภัยหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังหาเสียง กำลังหาเสียงจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ พี่น้องมาเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะตามไปดู ปลายแถวเลยเนาะ เนี่ยได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ต้นก็กำลังงามนี่ค่ะพี่น้อง ลุงเพิ่งบำรุงปุ๋ยทางใบไปสองรอบเนาะ ลุงฉีดปุ๋ยทางใบไปนำสองรอบแล้วค่ะ นี่นะพี่น้อง มันก็เลยงามไวค่ะพี่น้อง เป็นกว่าใบกว้างใบเดียวดี การเอ็ดอ่างก็ดีนะนึงค่ะพี่น้องมันสุมเหิงค่ะพี่น้อง ชุ่ม เก็บความชุ่มชื้นได้นานค่ะพี่น้องเพราะว่า ปุ๋ยเผลอเพิ่นคือสิอยู่ตรงนี้ อันนี้ป้าหด คือว่ายังมีทันได้อิ่มอิ่มก็ดอกก็คือหมูก็เพราะว่ามันทันได้ เพราะว่าเพิ่งรดครั้งเดียวเองค่ะพี่น้อง พอปีสองนี่เพิ่นก็สิเขียวเต็มอ่างค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ป้าแพรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ